ได้เลยค่ะอันเดียวก็พออันเดียวก็ได้ มา ที่นี่ประเทศไทยพี่
ครับ
นี่มาจากจันทบุรี
นะครับประเทศไทย
ที่นี่ประเทศไทย
ที่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวบนเขาเนาะ
อร่อยมากเลยค่ะอร่อยมาก
อร่อยมาก เชิญนะครับวันนี้นะฮะ
ยายไม่ใช่เรื่องเก่งแต่ยายเนี่ยนะเป็นคนที่เรียกว่ารักประเทศชาติเพราะฉะนั้นต้องจำต้องจำต้องจำ ประเทศชาติสำคัญกว่าสิ่งใด
นี่เรารู้หมดค่ะสอนไอ้พวกนี้รู้หมด
แล้ววันนี้เอาอะไรมาทานนะครับเนี่ย
เอาอาหารมังสวิรัติอ่ะกินมังสวิรัติมา40 ปีแล้วค่ะ
แล้วครับ
นี่ยายลินจงและ
เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่ยอมอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใครศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าคงเห็นไทยคงจะได้เห็นดีทหารเก่งมาก ต้องสรุปว่า
ยายลิ้นจีค่ะ
ยายลินจีอายุเท่าไหร่ครับ
78ค่ะ
คนนู้นนะครับ
คนนี้ชื่อเอี่ยมใจชายน้ำเค็มอายุ86เต็ม
คนนี้ครับ
อันนี้ลินจงค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ80ค่ะ
อันนี้มาทั้งจันทร์ทั้งหมดเลยนะโอเคครับ
คนนี้
วันนี้มาทำอะไรกันครับยาย
มาให้กำลังใจทหารนะ เพราะทหารเป็นผู้ที่ปกป้อง ประเทศชาติเนาะ ดูแลพวกเราให้เราอยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
วันนี้มาจากไหนกันบ้างครับ
มาจากอำเภอขลุงค่ะจังหวัดจันทบุรี
อ๋อนี่มาจากจันทร์เลยอ๋อแหลมสิงห์
คนอำเภอแหลมสิงห์ เพราะยายรักประเทศชาติรักประเทศไทยเนาะศาสนาพระมหากษัตริย์
ความเป็นอยู่ของทหารที่นี่เป็นไงบ้าง
อ๋อมีความรู้สึกว่าอบอุ่นดีค่ะ
ครับ
อบอุ่นและมั่นคง
ขอบคุณทหารมาก
แล้วถ้ามีโอกาสก็จะมาอีก
ครับ
ถ้ามีโอกาสมาอีก
ถ้ารวมตัวกันได้
ก็มาอีก
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมากค่ะ
ถ้าปิดได้จริงๆแล้ว
ความมั่นคงของประเทศชาติ
ให้เด็ดขาดไปเลยแล้วเดี๋ยว เหมือนกับว่าให้เขมรมันยอมตกลง
อยากจะฝากอะไรถึงทหารบริเวณนี้บ้างครับ
อยากจะฝากว่าขอให้เขาเนี่ยอยู่อย่างมั่นใจว่า
แนวหลังไม่ทิ้งทหาร
แนวหลังไม่ทิ้ง แนวหลังจะสนับสนุนถ้าทหารอยากได้อะไรก็ให้บอกประชาชนประชาชนยินดีรวมตัวกัน
การกั้นรั้วก็จะพยายามช่วยกัน
ช่วยกัน
เพราะพยายาม ช่วยกันเรื่องการรั้วนี่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นความมั่นคงของชาติที่แท้จริง
ครับ
เพราะไอ้การค้าขายเนี่ยมันก็เหมือนว่าจุดว่ามันรู้สึกว่าเงินมันหมุนเวียน แต่อันตรายของเราคือกับระเบิด
ครับ
ที่มันยังมีอยู่ทั่วไปแม้แต่ที่นี่ก็ยังมีหนองจานก็ยังมี
สงสารทหารที่โดน
เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็พิการมาก แม่ทัพภาค 2ก็ยังพูดถึงว่าไอ้เรื่องไอ้ขาขาดเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อเขาทำให้เขาพิการ เขาต้องเสียสละขนาดเนี้ยเราอยากให้เขาไม่ต้องรับภัยอันนี้ค่ะ